ดก้าดกนตายแล้วเฮาเปิดหนองมาใส่หมอเาะมีคนบอกว่าให้น้องปลาใส่หมอเเ่นน้องป้าน้องป้าเป็นใสกว่เป็น้อทุกคนเสียงไเลยดเมเบิดเนาไล่เข้ามาไลเข้ามาโคไล่เลยนะนะะปลาทุกคน ตอนนี้น้ำก็ไลเขาเฮือนน้องปลาเป็นที่เรบร้อยเนาะน้ำปลาเนาะทุกคนปาทีเนี่ก็10มเองทุกคน10มุก11มุกเนาะได้เขาปานนี้้ป้าทีเเิมได้เิมแล้วเนี่ยนี่มาเบิ่งนี่ ได้เขาได้พี่น้องเบิ่งสาวยังอยู่หัวเนาะบัดตอนนี้ฮอดพี่ดะหากับ10โมง11โมงเองทุกคนเอ้ยน้ำถวมเบิดแถวนี่วมหนทางเลยเนาะเบิ่งสาน้องปลายังย่างอยู่ตัดมาตอนสวยๆผัดวมได้โคตรไว้เยน้ขึ้นไว้แงเนาะเดี๋ยวมาถาเบิ่งตอนปมาแดงๆเนาะว่ามันสวมแงซําใดน้องปลาย่านย่านเต็มอยู่แถวนี้ย่านเต็มเือนคักๆ นักนี้เดิมผ่าแจ้งเลยทุกคนปกติสิเมิดเนาะนี่เดิมเห็นแบบว่าผ่าแจ้งแน่เลยถ้าเบิ่งนเนาะว่าตอนแดงนี่หนักมันสีบกบอลด์ดม,มันสีขึ้นกว่าเก่าป้าทุกคนตอนนี้เนาะน้องปลามาเบิ่งเหือ่อเนาะวา่าคำซิงเนาะถว่วมเลยทุกคนเลยที่ได้เขาใน่ายเหยื่อเนาะไม่ถั่ป้าถูกหนักใบอีดี จ <iento> <cima> <s par io> like, uh, uh, ังม <fia> <Th ì S 2> ันอยู่กะจังอยู่เด้อเออกะได้กันโพเต็มอยู่พี่น้องโอ้ยเด้ออีบักสีได้เต็มเลยเต็มบ้านถ่าเอาแล้วกะนังสร้างหมอกน้องสมิงเพิ่นไปอันนั้นใส่หมอกเอาปลาพี่น้องบอกว่าใส่หมอกให้เบิ่งแน่เพิ่นว่าเพิ่นว่าโอเคเดี๋ยวสิไปเบิ่งสมิงเราใส่หมอก ต้องไปได้สิไปนี่จักหน่อยบ่อโอ้ออกดาบปลาบดมื้อน้องสมิงน้องมานได้ทุกคนผูวได้ได้เติบเนาะปลาหน่อยปลาเค็งกำลังสร้างเมฆอยู่ทุกคนได้สิไปใส่ใหม่เนาะน้่งก็พอดีถ่วมเลยถ่วมได้เติบแต่หม่องไปเมื่อกินข้าวเว้ย ไปทุกคนตอนนี้สองป่ากำลังสิไปใส่หมอกเนาะไปใส่หมอกกับน้องสมิงไปใส่เลยเฮ้ยไปได้ข้าสิรีดยามเลยสมิงตอนแดงวะเออตอนแดงพอดีเนาะสิไปใส่ฝุ่นบ่เออเอาเขือไปบด่ดิอย่างเอาเขือไปเนาะไปสีใช่ใช่เขือไปใส่หมอกเนาะทุกคนอู้ น้ำถ่วมเบิด์ตเลยแค่นี้เมืองเสาวว่าท่านถ่วมทากเนาะบาดตอนนี้ถ่วมเบิดแล้วทุกคนถ่วมทากเขาเลยเนาะถั่วเหอนแม่หน่าวคำสิงแล้วถั่วมแล้วเดี๋ยวดอยเหอนแม่หน่าวคำสิงแค่นี้เดิมถ่วมเบิระโอ้ทุกคนเอ้ย เบื้องซ้ายหันมองนี้บริเวณถั่มเนะาะเบื้องนี้ที่ผ่อนหนามันใบทุกคนเพราะท่านและพ่อทรายสม,มุกเนาะเดิมถั่มเขาเด็ดแดดน้องปลากับจนได้กกนนดเขาได้เนะเาะไปสิพากันไปใส่หมอกมาดิเดี๋ยวเขาจะเอะาหน้าผ้าเหือไปเนะเาะพรมถ้าเหือ,อาจักหน่อยกันเนาะครูทุกคนทำอิฐประสิทธถ้าเชือกับน้องดีเนาะหาง่มยังใส่อยู่ บัดน,นี้เขาก็ได้บอกว่อมีเหือดอีกรั้หนึ่งก็ได้ว่าสีผ่ากันซา,หน,นนาห,หนังเหือตัวนี้เอาวันนี้เราซาหนังเหือดเนาะซาเหือดเดีย๋ยวกังสีเดี๋ยวไปใส่หม้อทุกคนว้ามี่ขี่กระเดือน้ำอยากขี่กระเดือนะเขาเหือดมันมาหัวแห้งมาหัวหัวแห้งนะคะเนาะห่าเต็มเหือดอยู่ทุกคนเลย เดี๋ยวซาเหือเดี๋ยวจังสิาพากันไปเนาะคนใส่หม้อกับลายเติบเนาะแต่กับพ่อรไร่ไอ้ทุกคนปลากับมี่ลายเติบเนาะก็สเต็ปสเต็ปอันนั้นซ่า <laughs> น้ำเหือหู้นี่แสงแดด๋่วะบันนี้เฮ้ยโอ้ยหหนาโบูกเล้อ สวัสดีสวายดียดวทุกปุทุกคนเด้อเมืม่อน,นี้ก็โฟกัสสองน้องปลาเด้อตอนนี้น้องปลากำลังสิไปใส่หม้อเนาะทุกคนโอ้ยตั้งจากทีเ่เฮาอันน้ซาน้ำเหือะเด๋เนาะกส่สิผ้ากันไปใส่หม้อกับน้องสงมิงตอนนี้กำลังพายเหือะไปเนาะเนี่ยหาสีอันน้ซาหเหือนะนาะหนามันเต็มเหืออยู่น้องสงมิงกำลังพายเหือะทุกคน แล้วก็สีซันหนักเหื่อนนัเนาะเพราะว่าหนักมันเต็มเหื่อยู่อย่าเหื่อดมเหื่อดมหนีตายได้เหรอหนักลูกปูวะข้ากันใส่แท่นี่แหละทุกคนโอ้นักพูคือน้นัเซ่ยเนาะสมิงบาดน้องปลาเป็นบาดอันแคบมหนาเลยเนาะทึ่งทึ่งแคบถุงแคบมเซ่ นึกว่ามาหาสมุทรนะนี่พากันพ่ายไปหาใส่หมาอเนาะบรรยากาศดีอยู่เดมีแสงดดแดดนะนี่ทุกคนตอนนี้ครับกำลังพ่ายเหือไปเนาะโอ้สิไปใส่อยู่แถวหน้าไอซูปกเนาะทุกคนโอ้หนักลายตะกี้เป็นทองเออตะกี้เป็นทุงหน้าเนาะ หนาทุกคนบางอย่านี่ยังเป็นทงหนะยีนอลซองซามเหมือก่อนยังเป็นทงหนาอยู่แต่ตอนนี้เป็นมหาสมุทรแล้วเป็นบึงเป็นนองเลยเนาะตามเต็มอยู่ย่าตัวจักรหนามาเตอรไซค์เนาะซึ่งว่าตอนมันหนักกันเนะาะเต็มอยู่ตอนตอนน้องหนักตรงนี้มันตอนตอนหนักกับจักรหนามอเตอร์ไซค์ แมงใหม่แม่งยังกลับมาเต็มอยูุ่อนใหม่เรือว่าไปบ่อ๋อเคือบ่ไปเรือมันบ่าคอยอยากไปเป็นไรทุกคนเนี่ได้ว่าไปบ่หมิงหนามมันหนามมันอันนั้นเนาะลมมันผัดสามสตรีสี่คนสาวมันข่ายังมาจากมิงตอนนี้เรือข่าเนาะทุกคนเนาะ โอ้โเขาปุ่มใหม่ไปไปทุกคนป้ายยักน,นี่ว้าตื้อตายแล้วตื้อจกแม่งยังไปแม่งยังเอ้ยเผื่อข้าเลยทุกคนถูกวงไอ้ตีเผื่อสิได้ไปใส่มองเลยทุกคนน้องผ่ายแบบมันหนีแบบไม่ได้ายนะแต่นนี้มันผ่ายหยาดดมกระแหงเลยเนาะ ผ้าอื่นออกมาได้เลยนะทุกคนออกมาจากกลุ่มแกเนาะมองหน้ามองนี้มันเดือดแหงเลยทุกคนคือแบบหน้าเจะดิปัวดิปัวบ่ามิงดิบจนได้เนาะหน้าบ่อนนี้มันเดือดแหงเลยทุกคนในผ้าไอ้คือบนเถิงเลยนะถาเขาตกลงไปมันแบบจมหัวเลยอ่ะมันดิบหัวเนาะหน้าปลาหน้าเซ่อเอ้ยหัวแหงเพื่อสิผ้ายื่นไปได้เนาะมันผ่านย่าง มีแต่หนอนมีแต่หนอนสนีมเป็นคนฝ่ายเนาะน้องปลาเห็ดหนาทีเป็นคนซาหนังเห่อเนาะทุกคนเพราเห่ากับหัวเนาะนี่ทุกคนตอนนี้ก็ร่างสิพายเห่อเขาหน้าไอซุกเนาะโอ้อเห่อข้าอีกแล้ว <laughs> เ,ออเว,ว้กกวยทุกคนเอ้ยเพห่าสิพายไปไหนจุกออกบ่หมิงจุกออกกันแล้วทุกคนมองนี่เขาบาได้ ตรงนี้ตีห้าหมองเขาก็ยังยาอักทุกคนเลยขาหัวเนาะสมบรรยากาศเนาะบรรยากาศทุ่งนาเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นทุ่งนาเด้อทุกคนบรรยากาศอันาเนาะามหาสมุทรแบบมันกว้างแนะกว้างเป็นกว้างเลย ตอนนี้กำลังพายเพื่อมาหอน,นี่เนาะอุ้ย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 ตอมกับบักกล้วยตอมกับบักกล้วยทุกคน,นมันกับพวกซุกเนาะเพราะเด็กกอันนั้นบักกล้วยไม่ทำแมงงนี่ทุกคนบักกล้วยอยู่ไหนซุกเนาะมันกับพวกซุกเน่พอาด็ปิดกินใส่ยูนิฟ้อหมิงตอนนี้น้องหมิงเนาะกำลังสใส่เนาะใส่หม้อโอ้ยเนาะแล้วเก่งอีกทุกคนพายเพื่อนเก่งเนาะน้องปลายัางพายบพราะเด็กปนเนี่ เดี๋ยวมาเบิง่งกเนาะเราใส่หมอ,อกเนาะมีคนบอกว่าให้น้องปลาใส่หมอกนะบนแนนหนูน,น้องปลา <c oughs> น้องปลาเป็นใส่ผมเป็นเด้อทุกคนเนาะน้องปลามาอันนั้นซ่าน้ำเพื่อให้น้องสมินซ่าเดี๋ยวมาเบิง่งกเอาใส่กันเลยเนาะใส่เดี๋ยวตอนแดงกงมีเขาจะสีดายามเออตอนแดกเนาะเขาจะสีดายามแต่เขาสีมายามให้เบิ่งเด้อพี่น้องเป็นตอนนี้ให้เนาะเราใส่ก่อนตอนนี้มันมันบอดเอิรปันได้เด้ออยู่ในหมองนี่ค่ะเพราะว่ามันเป็นขั้นหน้าทุกคน

สบายอดีหนักนนแต่ตอนไม่ใส่ถั่วมันก็นจ,จักมากเลยไซน้องทุกคนนัน,นะแบบเตนนเ้นเดิมมีแสงแดดแต่เด่นอีน้องมิ้งน้ะงทาบุกไปกันนะจะดีอ้อห,หนุ่มเจ้านัดมั้มีเหลือของสาวหลากนะผ่ายผัากับผ้าย้า,ยายใส่หมอกผ้าย้า นับห้าหน,นีกอนเลเนาะตอนนี้กำลังเดือใช้ยหมอกมะทุกคนหมนะอกสึ่เดือบทุกคนใส่ที่ทา,า,างเกาสร้างดีวสนอกมาอเอาไก่มาตุมวะฮะ เรารากลังใส่อก็มีลายเลยทุกคนตาตอนนี้เนะาะกำลังใส่เนาะทุกคนใส่เาาหยาดจะหอนกูนเนาะใส่ไปเรือย เดี๋ยวน้องปลาสีดองดงอย่างว่ามันสิดเลยโอ้บกะลงเว้ยทุกคนตอนนี้น้องสมิงแล้วองกานใส่มองไปไหนบักไกลๆมานลยเนาะเดี๋ยวน้องปลาสีพายเหือไปหาแล้วเนาะเดี๋ยวน้องปลาสีพายได้บอเนาะนี่ทุกคนน้องปลาสีดองพายเหือเนาะไปหาน้องสมิงทุกคนตอนนี้น้องปลากระพายเหือมาเนาะพายเหือมาหาน้องสมิงอยู่นี่ น้องปลากระถ่ายเป็นเซยทุกคนเอ้ยคิดว่าสิภายโอเป็นเนาะละน่ะเล่นไอซู๊กเนาะซาลาแคับหนามกระจุ่มนะหนามถั่วมเนยทุกคนเอ้ยผัวน้องเรากำลังใส่เนาะท่านตะเดี่ยวทุกคนเจ็กหน่อยผัวแน่นอนจังสีเดีวเดียวตอนแดงข้ากับจังสีได้มายามเบิ่งเดือดทุกคนนี่ทุกคน เนาะกระดักรใส่เนะเาะเ,า <laughs> <laughs> เอา้าเขาื้อเขาไ,าไปเลยออาไปย่างเขาเขาพายหมวกไปเลยมันกลับไปเลยอ๋อใส่ใส่ใ,ใส่จ้ออะเก็บใส่หมอกเนาะมันเก่งไหมทุกคนอากินกระเป็นเนาะพายเสือกเก่งเพิ่นห่ากินเป็นดีๆขนาดเพิ่นยังเนาะอยู่ได้นี่เพิ่นเป็นคนมานเนาะทุกคนพอเพิ่นกับเป็นคนที่หาปลามาแหงเนาะน้องปลากับบางที่กับไดซื้อแต่ก็เพิ่นทันได้เนาะ แบบว่าซื้อปลากินนลำนะนะแบบเพิ่นหาไดดได้เพิ่นก็สิเอายมมาคลายนะทุกคนปลาที่โตหมักม่วงไม่ถอแมงสุขเพืหาหลักหมักม่วงไอซุกวัวนอนทุกคนอยากกินหมักม่วงเว้ยเห็ดไดหมจับกระปุกว่ะมาโอ้มาจับกระปุกไปะทุกคน ัวนั่งพ่ายเหื่อเมื่อเดิอทุกคนใส่หม้อแหนวเลยเนาะถามายามตอนแด่ตอนนี้เนาะแล้วก็นั่งพ่ายเพื่อเนาะนัองปลากระพ่ายว่าเป็นปัญหาเนาะพ่ายแบบว่าเสียกสายเสือกว่านะนาะแเรวเดินพ่ายเองไปทุกคนเดี๋ยวเมื่อเหือนก่อนเนาะทุกคนตอนนี้นองปลากระมาแต่ใส่หมอเนี่ยเนาะอู้น้ำเสะไดข่าวบ้านนะ ถั่มได้ด e ้นี่น้ำเซกะบไรน้ำปลากะบไรเนาะตายแล้วมีแต่บอลถอมบัดนี้ไปน้ำปลาหย่างมาเพื่อนก่อนเพื่อสีใสมองเดี่ยวทุกคนเพิ่งเติบเพิ่งเพื่อนหอนเนาะถอมเต็มแต่ทุกคนเอ้ยโหทุกคนหนำถอมเพื่อนน้องปลาแล้ว rồi quân Chọn mặc lai đấy nó Tiêm bây để thu khuẩn Và Đẹp loại xoay chú Làm chồng hơn nó pa đâu À Vì tớ xoay lươn nè Có hai hộp thu khuẩn Đấy có nó Và à, đi thôi Toàn nóng ba phải xảy mọng nhưng... นิดเดียวนุนทุกคนตอนน้องปลาไปใส่หม้อฮะกระหอดนี้เนาะแต่ตอนนี้เต็มเหือดเด็ดปลาที่โตหูเต็มอยู่เนาะตอนที่นําเคยถ่วมแห้งๆนาะทุกคนนํามันเคยถ่วมแห้งจ็กปีได้เล็ดน้องปลาบัวจื้อเนาะประมาณเฮียนยี่หม้อหนึ่งหม้อสองบ่ได้ประมาณเทียนยี่หม้อหนึ่งนะทุกคนมันเคยถ่วมหอดประตูปองเอียนสีนั่นแหละสีฝาฮะเนาะกับถั่มสูงแห้งนาะปีนั้นถ่วมแห้ง โอ้หนองปลาหาค้นเครื่องก่อนบบนี้เพราะว่านั่นสีไร้เขาเหือะเนาะสักหน่อยก็น่าสีไร้เข่านี้ได้แบบนี้